สวัสดี <laughs> สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับ มาเข้าสวนกันอีกครับ หาของอยู่ของกิน หากับข้าวตอนเช้า ลงมาที่สวนครับ ไปดูกับดัก ชีวิตทุกวันครับ สบายๆ เข้าสวน นี่ อันนี้ก็กินได้ ดอกอันนี้นะครับ ดอกลิ้นฟ้าครับ มีต้นสองต้นสามต้น เก็บไป ทุ่งนา ทุ่งนาแม่เหมือนเดิมครับ ยุงตามมานะครับ ทุ่งนาแม่ ยุงก็ตอมซะเกิน <coughs> เดินดูเผื่อถูกปลาช่อนอีก เขียวแล้วครับข้าวเขาเจ้า ดูว่าจะโดนไหม ไม่โดน ลองดูก่อน กู้กับดักดู มาโดนไหมครับ โดนกี่ตัวไหม ย้ายที่ใส่ใหม่ โอ้โดนแต่ปลากัดครับ ปลากัดหลายตัวอยู่ ไม่โดนตัวใหญ่ เอาใหม่เอาใหม่ โดนแต่ปลากัด ถ้าได้เยอะๆก็ไปห่อหมก แซ่บเหมือนเดิม ต่อครับ ไม่โดน แต่กอแล้วข้าวครับ สระน้ำของแม่ครับนะ ปลาเยอะอยู่แต่เอายากอีกครับ มาดูอีกอันนึงว่าจะได้บ่ กัดเยอะอยู่ มาดูอีกรอบนึงว่าสิหมานบ่ ต้องย้ายใส่ที่ใหม่มั้ง ดูก่อน สิหมานบ่ตัวนี้ สิได้โต โอ้ ปลานั่นเยอะมาก อ้าว โดนเต่า โอ้ โดนเต่าสองตัว ทำไง ปล่อยนะครับ เต่านี่จับไม่ได้นะ เต่ามาโดนสองตัวครับ เต่าสองตัวเนี่ยปล่อยครับ เต่าสองตัว นี่ครับตัวหนึ่ง นี่ มีเลขหรือเปล่า โดนสองตัวครับ เต่าน้ำ คู่กัน สองตัว ตัวหนึ่งเลย ลงไปยังหือ ขึ้นมาแม่ สองตัว นี่ เต่าสองตัวโดนตะข่าย แต่ปล่อยครับ ปล่อย ไม่กินเต่านะ สองตัว โดนตะข่ายนี่แหละ รอบจับดักปลาเนี่ยนะครับนี่ สองตัว เดี๋ยวปล่อย เดี๋ยวปล่อยครับ สองตัวนี้ ลง เราจับแค่ปลาพอ เต่าไม่เอา ดูอะไรกัด โดนเต่าสองตัว นี่ อย่าไปปล่อยข้างนู้น เอ้ย สองตัว เดี๋ยวปล่อยตรงนู้นครับ ไปแล้ว เต่าสองตัว เดี๋ยวมาปล่อยตรงนี้ครับ ไปนะจ๊ะ ไปนะจ๊ะ ตัวนี้ไป ไปเป็นคู่ครับเนี่ย ตัวนี้ปล่อยก่อน มีตัวเลขไหม ดูนะครับ มีตัวเลขไหมครับ หลัง ไม่มี ไป ไป ไปแล้วครับนี่ ไปแล้ว ตัวนี้ก็ไป ตัวนี้มีตัวเลขไหม นี่ นี่ครับ สองตัว เอาไป ตัวนี้ อะไรครับเนี่ย ไปแล้ว เร็ว <laughs> เร็วไปแล้ว ไปแล้วครับ ให้ปล่อย ไปกลับ ไม่ได้วันนี้ครับ ได้แต่ปลาตัวเล็กๆ ไม่เอา ปล่อยไว้ก่อน ขอบคุณพี่ๆ ทุกท่าน เดี๋ยวจะมาชิมมะขามเล็ก เปรี้ยวๆ ตอนเช้า เปรี้ยว ส้มอีหลีครับ สมครับ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านครับ คลิปนี้ทำไว้เท่านี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นเด้อครับ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปแล้วก็ไลฟ์สดนะครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ครับ